ตายทำไมพี่ชายจึงต้องจากจร ขอบคุณป้าป๋าของเราด้วยนะคะ ทีมงานเจ้าภาพ ให้เดือนชายหันไปทางเต้นรอบละ 2 นาทีพะนะว่า เดี๋ยวธนาคารกะสิย่างมาเรื่อยๆ เอง <laughs> ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ หอมดอกลำดวน ขอให้พี่หวนคืนนา สาวสีคอยท่า สัญญาของเราน้องยังจะมั่น วันสร้างกำแพง อธิษฐานร่วมกับพี่ชาย จะรักกันไปจนตาย ทำไมพี่ชายจึงต้องจากจร